ที่เมียนตางที่รักที่รักเนี่ยไปเวียตางเราเรียกจะได้
สวัสดีครับผมนะ สวัสดีแฟนๆผ่านทางช่องสมหมายชาแนลทุกท่านด้วยแล้วกันนะ วันนี้ตามติดนิวอรัญภาพยนตร์นะครับผมวันนี้ลงงานฌาปนกิจศพ บ้านมะค่าเหนือ ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ก็อาสาขับรถมาครับผมรถหน่วย วันนี้สมบุกสมบันพอสมควรครับผมรถเสียกลางป่านะบางท่านได้ชมคลิปไปแล้ว เสียกลางป่านะวังเวงอยู่คนเดียวครับผมวันนี้ วันนี้ลงโจนะให้เจ้าภาพสิบสองเมตรครับผม วันนี้ลงโจสิบสองเมตรให้เจ้าภาพเลย แล้วก็ลงชุดตู้ลำโพงชุดกลางครับผม กับราคาบ้านๆนะ เสียงกลางก็ข้างละหกตู้นะด้านบนก็เป็นฮอน นะเรียงกลางก็ชัดแจ๋วครับผม ยังมีชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ของเราก็จะเพิ่ม อีกครึ่งหนึ่ง เพิ่มเบสอีกครึ่งหนึ่งข้างละยี่สิบสี่ตู้นะ แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็น แปดตู้ด้านล่าง นะรวมเสียงฮอนก็เป็นเก้าครับผม นะเตรียมพร้อมไว้แล้วที่บ้านนะลง ลงแล้วงานหนึ่งถือว่าสมบูรณ์แบบพอสมควรครับผม นะ วันนี้ป้ายก็คลาสสิกครับผมนิวอรัญภาพยนตร์บุรีรัมย์ นะยังไม่ได้ใช้ป้ายไฟรุ่นใหม่ ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ครับผมแต่ว่าอนุรักษ์ความคลาสสิกเอาไว้ นะเจ้าของชอบแบบนี้ครับผม ระบบไฟก็นี่นะฮะด้านล่าง ห้าแผงด้วยกัน ไฟตรงกลางจะเป็นอ่ารูป เขาเรียกว่ารูปโรงจักรนะ ไฟโรงจักร ด้านข้างทำเองนะครับผมไฟด้านข้างเป็นรูปค้างคาว ด้านบนก็ค้างคาวนะครับผมใส่หมวก ด้านล่างไม่ได้ใส่หมวกครับผมนะด้านบนมันร้อน ต้องใส่หมวกให้นะ วันนี้ระบบไฟก็เป็นไฟชุดใหม่นะครับผมนะไฟสวยทีเดียวชุดนี้ นะรับมาจากช่างจากศรีสะเกษ นะชุดนี้ ราคาก็ อ่ะพอไปได้ครับผม นะความสวยงามก็สวยทีเดียวครับผมชุดนี้ เอามาแปดแผงนะใส่ข้างละสี่แผง อันนี้ก็อุปกรณ์ อันนี้เป็นหลอดไฟครับผมนะเผื่อชำรุดเราก็จะได้กลางคืนได้สับเปลี่ยนใส่ด้านบนนะหลอดไหนชำรุดเราก็ได้สับเปลี่ยนเอา เสียงกลางฝั่งนี้นะครับผมนะสวยงามทีเดียวนะฝีมือ ช่างเลิศครับผม เท่าแก่เราทำเอง วันนี้ขุมพลังระบบเสียงก็ยังคงใช้ของ ทาร์ปเมกาครับผม เดี๋ยวพาไปชมย้อนแสงนิดนึงนะฮะ พ่อค้าแม่ขายก็วันนี้มาเยอะพอสมควรนะฮะ ย้อนแสงนิดหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ วันนี้นี่ครับผมที่ผมบอกใช้คุ้มพลังทับเมกา เก้าพันสองร้อย นะครับผม วันนี้ใช้สามแท่น แต่ว่าเอามาสี่แท่นนะครับผม ของเรามีครบ นะ power เรามีสำรองไว้ ด้านบนเป็น เอส เอ อี นะครับผมนะ ใช้เสียงแหลมแล้วก็เสียงกลาง นะกลางอีกตัวหนึ่งจะเป็น Microtech สี่พันแปดร้อย นะ ด้านล่างก็ใช้คุมฮอนนะผม ระบบเครื่องปรุงวันนี้ยังใช้อนาล็อกนะ เป็น ดี พี เอ็กซ์ ครับผมนะ ดี พี เอ็กซ์ ทั้งเซต mix เป็นของ Soundcraft นะ โอ้ย้อนแสงครับพี่น้อง นะพี่น้องก็วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมครับผมนะบรรยากาศสวยๆงามๆของหนังกลางแปลงบุรีรัมย์ครับผม ฝากติดตามด้วยแล้วกันช่องสมหมายชาแนลนะครับ